ในเดือนมิถุนายนปี 1942 6 เดือน หลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ กระแสของสงครามในแปซิฟิกกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ในการรบที่ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของสงครามโลกครั้งที่สอง ยุทธการมิดเวย์ญี่ปุ่น ซึ่งยังคงมีชัยอย่างต่อเนื่องจากชัยชนะหลายนัดที่ผ่านมา วางแผนที่จะกำจัดกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐ โดยการยึดหมู่เกาะมิดเวย์ผ่านการซุ่มโจมตีอย่างกล้าหาญ แผนของพวกเขาคือล่อกองทัพอเมริกันเข้าสู่กับดักแล้วโจมตีอย่างรุนแรงจนพ่ายแพ้ย่อยยับ แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นไม่รู้คือหน่วยข่าวกรองกองทัพเรือสหรัฐได้ถอดรหัสลับของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว ชาวอเมริกันค้นพบว่าเป้าหมายของญี่ปุ่น ซึ่งใช้รหัสว่า F ก็คือเกาะมิดเวย์นั่นเอง ด้วยข้อมูลสำคัญนี้พลเรือเอ็กเชสเตอร์นิมิตจึงวางแผนตอบโต้ลับๆ โดยจัดวางกองเรือของเขาในตำแหน่งที่พร้อมจะซุ่มโจมตีศัตรูเสียเอง ในวันที่ 4 มิถุนายน การรบเริ่มขึ้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นโจมตีเกาะมิดเวย์ ขณะที่เครื่องบินสหรัฐโต้กลับอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็ถึงช่วงเวลาชี้ชะตา ฝูงบินทิ้งระเบิดดิ่งพสุธาของสหรัฐ โจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวและสามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นได้ทั้ง 4 ลำได้แก่อากากิ คางะ โซริว และฮิริว ความสูญเสียอันน่าตกตะลึงของญี่ปุ่นเรือบรรทุกเครื่องบิน 4 ลำ เครื่องบิน 250 ลำ และนักบินระดับแนวหน้าหลายคนได้ทำลายศักยภาพในการรุกของญี่ปุ่น และหยุดยั้งความได้เปรียบของพวกเขาแม้ว่าสหรัฐจะเสียเรือ USS Yorktown ไปหนึ่งลำ แต่โดยรวมแล้วยังคงรักษากำลังทางเรือไว้ได้เกือบทั้งหมด ยุทธการมิดเวย์คือจุดพลิกผันของสงครามในแปซิฟิกนับจากนั้นญี่ปุ่นต้องตกอยู่ในท่าทีตั้งรับ ความได้เปรียบจากข่าวกรองจังหวะเวลา และความกล้าหาญได้เปิดเส้นทางสู่ชัยชนะให้กับสหรัฐอเมริกาอย่างเด็ดขาด